มหัศจรรย์แห่งสายรุ้ง การผจญภัยของแสง และเพื่อน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านกลางหุบเขาที่เงียบสงบ มีเด็กหนุ่มนามว่าแสง ผู้มีหัวใจเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและจิตวิญญาณแห่งการผจญภัยแสงชอบออกสำรวจป่าเสมอ เขามักจะจินตนาการถึงโลกที่เต็มไปด้วยเวทมนต์ แต่วันหนึ่ง จินตนาการของเขากลับกลายเป็นความจริง วันนั้น ขณะที่แสงเดินเล่นลึกเข้าไปในป่า เขาพบก้อนหินประหลาดที่ส่องประกายแวววาวราวกับมีชีวิต เมื่อลองแตะลงไป ก้อนหินก็แตกออก เผยให้เห็นเมล็ดแห่งสายรุ้ง ซึ่งว่ากันว่าเป็นของขวัญจากเทพธิดา แห่งแสง เมล็ดนี้สามารถคืนชีวิตให้แก่ภูเขาสายรุ้ง ที่เคยเป็นแหล่งพลังอันยิ่งใหญ่ของโลก แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นภูเขาที่มืดมิด ไร้สีสัน แสงรู้สึกถึงเสียงกระซิบของสายลม เจ้าคือผู้ถูกเลือก นำเมล็ดนี้ไปปลูกณยอดเขาสายรุ้ง แสงไม่สามารถทำภารกิจนี้เพียงลำพังได้ เขาจึงออกเดินทาง พร้อมกับปีกนกแก้วเจ้าเล่ห์ที่พูดได้ และตะวัน เต่าผู้ฉลาดหลักแหลม การเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยอุปสรรค